ประวัติลูกหนัง คลิปนี้ขอเสนอ เอเด็น อาซาร์ ตำนานเสื้อสีน้ำเงินคราม คนที่ทำอะไรก็ได้กับลูกฟุตบอล ลีลาการลากเลื้อยเลี้ยงบอล จินตนาการอันเหลือล้น ทักษะที่เปี่ยมไปด้วยพรสวรรค์ เราได้ดูแล้วมันเพลิดเพลินเนียนตาเนียนใจ ช่วงเวลาที่ดีที่สุดของเขา คือการลงเล่นในฐานะนักเตะ chelsea ครับ นี่คือหนึ่งในนักเตะที่แฟน chelsea รักมากที่สุด เป็นหนึ่งในนักเตะที่คิดอะไรไม่ออกก็แค่ส่งบอลไปให้อาซา เป็นเดอะแบกคนหนึ่งของ chelsea ในยุคนั้น สร้างความปั่นป่วนให้กองหลังฝั่งตรงข้ามแทบทุกทีม การเลี้ยงบอลที่โคตรมหัศจรรย์ ความแพรวพราวหวือหวาโยกหลบหลอกล่อคู่แข่ง ทั้งยังมีเซนส์บอลที่โคตรอัจฉริยะ การสร้างสรรค์ การจบสกอร์ที่เฉียบขาด อิทธิพลของเขาที่มีต่อเกม มันสร้าง impact ให้ทีมอย่างมากมายมหาศาล เขาคือนักเตะที่ chelsea ตามหามาแสนนาน ในบางเกมเขาเหมือนร่ายเวทมนต์ในสนามหญ้ายังไงอย่างนั้น จังหวะเลี้ยงลุยไปดื้อๆ ทะลุทะลวงไปซัดแบบดื้อๆ เราเห็นกันมาแล้วหลายๆนัด เขาคือนักเตะที่แทบจะไม่ต้องซ้อมครับ แต่เมื่อถึงเวลาลงเล่น จบแมตช์สุดสัปดาห์นั้น เขาสามารถคว้ารางวัล Man of the Match ได้ นี่คือนักเตะที่ฟ้าประทานพรสวรรค์มาให้อย่างแท้จริงครับ ในช่วงพีคๆกับ chelsea เขาทำทุกอย่างในสนาม ลงเล่นทุกนัด แทบจะไม่เจ็บหนักเลยด้วยซ้ำ เจ็ดปีอันน่าจดจำที่สุดในชีวิตค้าแข้งของเขา มันเกิดขึ้นในช่วงเวลาที่ได้สวมเสื้อสีน้ำเงินครามตัวนั้น สามร้อยห้าสิบสอง นัด ซัดไป หนึ่งร้อยสิบ ประตู เก้าสิบสอง แอสซิสต์ มีส่วนร่วมพาทีมคว้าแชมป์ หก รายการ ไล่ตั้งแต่พรีเมียร์ลีก สอง สมัย ยูโรป้า สอง สมัย เอฟ เอ คัพ หนึ่ง สมัย ลีกคัพ หนึ่ง สมัย และยังคว้ารางวัลส่วนตัวอีกมากมาย เป็นนักเตะยอดเยี่ยมของ chelsea ถึง สี่ ซีซั่น นั่นคือจุดสูงสุดในฐานะนักเตะอาชีพของเขา จนวันที่เขาต้องการทำตามความฝัน เขายังทำให้ chelsea ได้ค่าตัวที่เหมาะสม ล่าสุดอาซาประกาศแขวนสตั๊ดอำลาสนามหญ้าอย่างเป็นทางการ ผ่านโซเชียลมีเดียเอาไว้แบบนี้ คุณต้องฟังเสียงตัวเอง และหยุดลงในเวลาที่เหมาะสม หลังจากผ่านไป สิบหก ปี และลงเล่นไปมากกว่า เจ็ดร้อย นัด ผมตัดสินใจหยุดเส้นทางนักเตะฟุตบอลอาชีพเอาไว้ตรงนี้ ผมบรรลุความฝันของตัวเอง ผมได้เล่นและสนุกไปกับสนามหลายแห่งทั่วโลก ระหว่างอาชีพของผม ผมโชคดีที่ได้พบผู้จัดการทีม โค้ช และเพื่อนร่วมทีมที่ยอดเยี่ยม ขอบคุณทุกคนสำหรับช่วงเวลาดีๆเหล่านี้ ผมจะคิดถึงพวกคุณ หลังจากโพสต์นี้ได้เผยแพร่ออกไป คนที่เคยเล่นกับอาซาก็ได้ยกย่องเขาเอาไว้มากมาย ทั้งแลมพาร์ด เทอร์รี่ เปโด คอสตา มาตา วิลเลียน อัตบิลิโกยตา แทบจะคอมเมนต์เป็นเสียงเดียวกัน นี่คือนักเตะพรสวรรค์ นายเป็นมืออาชีพที่ยอดเยี่ยมมากๆ เรารู้สึกยินดี ดีใจจริงๆที่ได้เล่นร่วมกับนาย นายคือเพื่อนร่วมทีมที่โคตรน่าทึ่ง เพราะนายอยู่ในระดับท็อปของทุกๆด้าน ขอให้โชคดีในบทบาทใหม่นะ ตำนาน มันแสดงให้เห็นถึงความสุดยอด ความเป็นตำนานของเขา ในช่วงเวลาที่ลงเล่นในถิ่นสแตมฟอร์ดบริดจ์ ขอบคุณช่วงเวลาที่เป็นร่างทอง ช่วงเวลาที่ดีที่สุดในอาชีพค้าแข้ง นักเตะที่ดีที่สุดคนหนึ่งในโลกฟุตบอล คนที่แฟน chelsea จะคิดถึงเขาไปตลอดกาล เอเดน อาซาร์